เคมีในการอาบน้ำให้น้องได้ไหมคะหรือว่าอาบปกติคือแค่น้ำเปล่า
ชวนเอ่อชวนใหญ่นะ <laughs> พูดพูดพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าน้ำเปล่านะครับที่เราจะทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ
ก็จะพี่ควาญก็จะฉีดน้ำนะครับเปล่าๆแบบนี้ แต่ถ้าในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์อย่างนี้เหรอผมพูดผลิตภัณฑ์ได้ไหม
อ่าอ่าผลิตภัณฑ์อาบน้ำเป็น gift set เป็นเซตอาบน้ำ
ครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครือสะบ้า
อ่า
อ่าคุณเคยได้ยินไหมเครือสะบ้า
เครือสะบ้าในการขัดผิว
ใช่ครับผมในการขัดผิวของน้องช้างนะครับ
อ่า
เครือสะบ้านี่ก็จะเป็นลักษณะของเถาวัลย์นะครับ
อ่า
ต้นใหญ่ๆนะเราก็จะใช้เปลือกนะครับของเครือสะบ้านำมาทุบให้เป็นฝอยๆเนาะอาจจะไม่ละเอียดนะครับ ให้เป็นฝอยๆแล้วเราก็นำไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็มาขัดที่บริเวณผิวหนังของน้องช้างนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของเวลาเราขัดเนี่ยมันจะมีฟองออกมาด้วยคุณ
ค่ะ
มันจะมีฟองออกมาด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะดูคล้ายๆกับสบู่นะครับหรือเราก็จะเรียกว่า
ค่ะ
elephant soap นั่นเอง
อ่า
อ่า elephant soap ซึ่งเครือสะบ้านี่นอกจากบางบางครั้งเนี่ยพอเวลาขัดไปแล้ว น้องช้างเขาก็อิ่มอร่อยไปด้วย
ก็กินขัดเสร็จก็กินด้วย
ใช่สำหรับบางเชือกนะ
อ่า อ่าก็คือ two in one เนาะ
ที่ผมเคยเห็นนะ
นี่ก็คือเป็นเซตอาบน้ำของน้องช้างนะฮะ
<laughs> ใช่ครับผมแบบธรรมชาติแบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติด้วยนะฮะ ไม่ทราบว่าอ่ามุมสูงแบบนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบขอไลค์รัวๆเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะอ่าหญิงรู้สึกสงสารทางด้านตากล้องมากเลยค่ะดูต้องเอา
ตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานคุณภาพของเรานี่จะกล้ามขึ้นเหมือนกับยกลูกเวทดัมเบลอยู่ตลอดเวลา
ค่ะเพราะว่า โดรนค่อนข้างหนักค่ะ
<laughs> นะครับนี่
โดรนค่อนข้างหนัก
แต่ในส่วนคุณดูในส่วนของพ่อพลายนะพ่อพลายก็ มีความคุ้นเคยนะเป็นอย่างดีเลยกับพี่ควาญนี่จะสังเกตพี่ปลิวเข้าไปฉีดน้ำนะครับบริเวณเล็บเท้า ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็มีการนำเสนอในส่วนของเล็บเท้าใช่ไหมที่ว่า
ใช่ค่ะ
มีเล็บยาวเนาะแล้วก็เล็บมีการโค้งงอแล้วก็งุ้มนะครับเข้าเข้าหาฝ่าเท้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเล็บที่แตกนะครับ อันนี้ก็พี่ควานนะและน้องนุกนะครับก็เข้าไปขัดถูนะครับ ขัดสีชวีวันนะครับ ก็ ผิวหนังแท้ก็ออกมาให้เห็นแบบนี้ทุกวันเลย สวยงามนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงาม
ตอนนี้ชุ่มฉ่ำนะคะพ่อพลายรู้สึกชอบนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ก่อนก่อนที่จะเริ่มทำการไลฟ์สดเมื่อกี้นี้คือฝนก็ตกลงมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
นะ So good afternoon to everybody who watching our streaming live of the Thai Elephant Conservation Center นะ It belong to Forest Industry Organization นะ the National Elephant Institute นะ in Thailand. So for the routine in the afternoon part right now นะ our two mahout นะ the precious mahout, they are washing and cleaning the Sak Surin uh, skin uh, by using the brush and the water to spread to the skin. So right now it's gonna show the real skin of the Saksurin that is very beautiful, the dark color skin and also the pinky spot at the ears, at the trunk, and also at the shoulders and at the hips behind. So it seems like he's enjoy uh, by we can check the happy side of an elephant. Lift the trunk to eating the fresh grass that all the time that Mahu serve it to him, and also flapping the ear and also wagging the tail. So this is we can.